ผาแดงนางไอ่ เมื่อดวงจิตของไอรดาซึ่งอยู่ในร่างของคำกองมีโอกาสย้อนเวลากลับไปในอดีตชาติเธอรู้ว่าพังคีคือพญานาคจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้พังคียอมรับความจริงว่าความรักระหว่างพญานาคกับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ และขอให้พังคีกลับไปยังเมืองใต้บาดาล เพื่อตัดขาดบ่วงเวรบ่วงกรรมที่ตามหลอกหลอนทุกคนไปทุกภพทุกชาติโดยบอกไปว่าข้าเห็นเหตุการณ์อันเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นเจ้าจะถูกทำร้ายและจะมีคนล้มตายแต่พังคีดูเหมือนจะไม่เชื่อคำพูดของคำกองไอรดาจึงพยายามตอกย้ำและเข้าไปจับแขนของพังคีเอาไว้บอกไปว่าถ้าเจ้ายังดึงดันจะอยู่กับคำกองต่อไป เจ้ากับคำกองจะต้องพรากจากกันไปตลอดชีวิตแต่ถ้าเจ้ารักคำกองมากเจ้าต้องไปจากเมืองนี้กลับบ้านเจ้าไปซะแต่พังคีกลับไม่ยอมทำตามคำขอร้องของไอรดาพังคีกำลังสับสนใจหนึ่งที่พังคีไม่อยากกลับเมืองบาดาลเพราะไม่อยากอยู่ห่างจากคำกองกลัวคำกองเผลอมีใจให้กับแม่ทัพอินทสิงห์และแอบได้เสียกันแต่ใจหนึ่งก็แปลกใจว่าทำไมคำกองถึงรู้ว่าเขาเป็นพญานาคนั่นจึงทำให้พังคีตัดสินใจ ที่จะอยู่กับคำกองต่อไป ในขณะที่มณีก็มาบอกกับไอรดาว่าเจ้าสีเมืองที่ต้องการเปิดเผยความจริงให้ชาวเมืองประจักษ์จึงให้เฒ่าหาญต้มน้ำว่านสมุนไพรนาคราชให้ท่านพังคีกินแล้วท่านพังคีจะทนไม่ไหวและเผยร่างงูต่อหน้าทุกคน ไอรดาที่ได้ฟังก็ร้อนใจ จึงต้องรีบหาทางขัดขวางให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วบ้านเมืองนี้จะต้องล่มสลายเป็นแน่ต่อมาไอรดาจึงเข้าไปเตือนพังคีว่าให้พังคีระวังตัว แต่พังคีก็มองหน้าคำกองว่าคำกองทำตัวแปลกๆไป เมื่อก่อนไม่เคยมีความคิดที่จะมาห่วงใยเขาแบบนี้ วันๆก็มักจะชวนเขาออกไปเที่ยวออกไปว่ายน้ำพังคีที่มั่นใจในพลังอำนาจของเขา ดังนั้นพังคีจึงไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าแสนเมืองหรือแม้แต่เฒ่าหาญก็ตามเขาจึงบอกกับคำกองไปว่าเจ้าไม่ต้องกลัวนะไม่มีใครทำอะไรข้าได้หรอกไอรดาที่ได้ฟังจึงบอกเป็นนัยๆว่าไม่ให้พังคีดื่มน้ำจากคนแปลกหน้ายกเว้นน้ำนั่นมาจากข้า พังคีก็รับคำตอบกลับของคำกองไปว่าได้แต่ในใจของเขานั้นไม่เคยสนใจอยู่แล้ว ทางด้านเจ้าแสนเมืองก็เตรียมทำตามแผนการที่วางเอาไว้ เจ้านางคำอ่อนเองก็ทำตามที่สามีต้องการแม่ทัพอินทสิงห์เองก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้คำกองปลอดภัย เฒ่าหาญจึงลงมือรินน้ำว่านสมุนไพรรสเด็ดเพื่อเตรียมไว้ให้พังคีได้ชิม พร้อมยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจว่าอีกเดี๋ยวได้รู้แน่ว่าพังคีเป็นตัวอะไรกันแน่ จึงทูลต่อเจ้าแสนเมืองไปว่าข้าได้ปรุงรสอย่างดีให้อร่อยที่สุด รับรองว่าพังคีต้องหลงกลข้าแน่ เจ้าแสนเมืองที่ได้ฟังก็ชมว่าเจ้าทำดีมาก ถ้าเจ้าทำสำเร็จข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม ข้ารู้ว่าเจ้าชอบสมบัติของมีค่า ข้าจะตอบแทนท่านอย่างงาม แต่แล้วเจ้าแสนเมืองก็ต้องรอแล้วรอเล่าถึงครึ่งวัน พังคีก็ยังไม่มาสักที มีข่าวลือเรื่องที่คำกองไปรักกับงูผีแพร่สะพัดไปทั่วเมือง ทำให้ชื่อเสียงของเธอเสื่อมเสีย และนั่นทำให้เข้าทางคำกองเข้าพอดี ที่ไม่อยากออกจากห้องอยู่แล้ว อยากจะยื้อเวลาอยู่ในห้องกับพังคีอย่างนี้แหละ แต่ว่าเฒ่าหาญและขุนนางก็ไม่ยอม จึงพร้อมใจกันลงมติให้จัดการพังคีให้สิ้นชื่อ โดยจะออกไปตามพังคีถึงตำหนัก สร้างความลำบากใจให้กับเจ้าสีเมือง เพราะเคยรับปากกับคำกองลูกสาวว่าจะให้เวลาเธอจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เจ้าแสนเมืองจึงให้เฒ่าหาญและขุนนางรอไปก่อน เวลาผ่านไปครึ่งวันแล้วคำกองก็ไม่อาจรั้งพังคีให้อยู่ในตำหนักได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อพังคีเดินออกมา ก็มีคนรีบมาตามพังคี เพื่อไปเข้าเฝ้าเจ้าแสนเมืองทันที เมื่อเข้าไปข้างใน เพื่อเข้าเฝ้าเจ้าแสนเมือง ทุกคนก็ต่างเร่งเร้าให้พังคีดื่มน้ำว่านสมุนไพร พังคีไม่อาจจะปฏิเสธได้ เพราะต้องการทำให้ท่านพ่อตาพอใจ จะได้ยอมให้เขาอยู่รักกับคำกองได้นานๆ พังคีคิดแค่ว่าอยากจะอยู่กับคำกองเท่านั้น ไม่ได้คิดถึงว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเลย ตามที่คำกองเคยเตือนเอาไว้ พังคีจึงยกน้ำว่านกำลังจะดื่มลงไป แต่แล้วคำกองก็เข้าไปปัดน้ำว่านนั้นทิ้งไปต่อหน้าต่อตาทุกคน เมื่อว่านนั้นหกลงที่พื้น พังคีก็ตกใจมาก เพราะมันมีฟองอากาศขึ้นมาเต็มไปหมด แสดงว่าในน้ำว่านนั้นต้องมีพิษอยู่เป็นแน่ เจ้าแสนเมืองกล่าวตำหนิคำกองไปว่าทำไมเจ้าทำเช่นนี้ ไอรดาที่อยู่ในร่างของคำกองจึงบอกไปว่า ท่านพ่ออยากให้ลูกรู้ใช่ไหมเจ้าคะ ว่าพังคีคืองูผี ลูกอยากจะบอกท่านพ่อเลยว่า ลูกรู้หมดแล้ว แต่ว่าพังคีสามีของลูกไม่ใช่งูผี แต่สามีของลูกคือพญานาคที่แสนดีกับลูกมาก ลูกจึงรักเขา เมื่อทุกอย่างคลี่คลายลงไปแบบนี้แล้ว เจ้าแสนเมืองก็ยังคงห้ามไม่ให้คำกองอยู่กินกับพังคีอยู่ดี เพราะว่าพญานาคกับมนุษย์ไม่อาจอยู่กินกันได้ นั่นจึงทำให้พังคีโมโห และกลายร่างเป็นพญานาค หมายจะฆ่าทุกคนที่เข้ามาขัดขวางความรักของเขากับคำกอง แต่ว่าคำกองและแม่ทัพอินทสิงห์ก็เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ ทำให้พังคีไม่ได้สร้างบ่วงกรรม โดยการฆ่าใครทั้งสิ้น คำกองได้เปลี่ยนคำสาบานจากที่เคยให้ไว้ว่าจะไม่มีวันรักพังคี และพังคีจะเป็นฝ่ายรักคำกองข้างเดียวตลอดไป ไอรดาขอให้คำสาบานเหล่านั้นจบสิ้นลงที่ตรงนี้ จะไม่มีคำว่าพังคีรักข้างเดียวอีกแล้ว ต่อไปจะเป็นรักที่เสมอภาค หากใครชนะใจข้าได้ ข้าก็รักกับคนคนนั้น ไม่ว่าเขาจะเกิดมาเป็นอะไรก็ตาม นั่นจึงทำให้คำกองกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้สำเร็จ และทำให้ดวงจิตของไอรดาได้กลับมาเข้าร่างของเธออีกครั้ง ดวงแก้วมณีนาคราชในตอนนี้ก็อยู่ที่เทวาลัยเพื่อรอใช้ในวันถอนคำสาป ต่อมาเมื่อถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ไอรดาก็เข้ามาหาแสนเมืองกับจำปาที่บ้าน ไอรดาสัญญาว่าจะทำภารกิจปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้สำเร็จ แต่หารู้ไม่ว่าระหว่างที่ไอรดาเข้ามาหาแสนเมืองนั้น พวกของสมชัยและนาคินีศรีตลาได้ลอบเข้ามายังเทวาลัยและขโมยดวงแก้วมณีไปได้สำเร็จ เมื่อได้ดวงแก้วมณีนาคราชไปเรียบร้อยแล้ว นาคินีศรีตลาก็นำดวงแก้วมณีนาคราชนั้นไปใส่ที่หัวใจของพังคี ทำให้พังคีกลายร่างเป็นพญานาคอย่างสมบูรณ์ จังหวะนั้นเอง ไอรดาก็เดินออกมาเจอกับพังคี ไอรดาที่เห็นพังคีกำลังจะกลายร่าง ไอรดาจึงพยายามเกลี้ยกล่อมพังคี ไม่ให้พังคียึดติดกับความรักที่มีให้กับเธอ เพื่อให้พังคียอมอโหสิกรรมให้กับทุกๆดวงวิญญาณ ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเป็นเวลานับพันปีที่ผ่านมา ไอรดาเข้ามาปรับความเข้าใจกับพังคี ถึงแม้ว่าไอรดาจะมอบความรักให้กับพังคีไม่ได้ แต่ก็เข้าใจและขอบคุณกับความรักที่พญาพังคีมอบให้กับเธอ พังคีที่ได้ฟังก็ร้องไห้ เขาเข้าใจว่าชาตินี้คงจะไม่ได้รับความรักจากไอรดาแล้ว จึงเข้าไปกอดไอรดาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะแปลงร่างกายเป็นพญานาคพังคีโดยสมบูรณ์ พังคีจึงเข้าไปฆ่าพวกของสมชัย ที่บังอาจขโมยสมบัติของเมืองเอกชทีตา ทำให้พวกของสมชัยต้องรับกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ ไอรดาที่ตอนแรกคิดจะทำลายดวงแก้วมณีนาคราช แต่กลับไม่ทันซะแล้ว เพราะดวงแก้วมณีนาคราชได้เข้าไปอยู่ในตัวของพังคีเรียบร้อยแล้ว ไอรดาจึงคิดที่จะฆ่าตัวตาย เพราะไม่สามารถช่วยพ่อแม่และพี่สาว รวมถึงชาวเมืองทุกคนได้ ตามที่เธอเคยลั่นวาจาไว้ก่อนหน้านี้ว่า หากต้องยอมแลกด้วยชีวิต เธอก็ยอม จังหวะนั้น นาคินีศรีตลาก็แปลงกายมาเป็นพญานาค และคิดที่จะฆ่าไอรดาให้ตายไปต่อหน้าต่อตาพังคี เมื่อเห็นไอรดากำลังจะโดดลงน้ำ นาคินีศรีตลาก็พร้อมที่จะเข้าไปหมายเอาชีวิตของไอรดา แต่พังคีที่เห็นเข้าก็รีบเข้ามาช่วยไอรดาเอาไว้ได้ และกัดไปที่ตัวของนาคินีศรีตลา ทำให้เลือดของนาคินีศรีตลาหลั่งไหลออกมา พังคีจึงถอดดวงแก้วมณีนาคราชออกมา มอบให้กับกรวิทย์ กรวิทย์จึงใช้กิจนาคราชทำลายดวงแก้วมณีนาคราชนั่น จนทำให้เลือดของนาคินีศรีตลารวมกับเลือดของพังคี จึงทำให้ถอนคำสาปของนาคินีศรีตลาได้สำเร็จ ปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ ทำให้ทุกดวงวิญญาณได้กลับไปเกิดใหม่ทั้งหมด ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 พอดี หลังจากนั้นพังคีที่ไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกแล้ว จึงกลับไปบำเพ็ญเพียรภาวนา ยังถ้ำนาคา เพื่อสั่งสมบุญบารมี ให้ชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ส่วนนาคินีศรีตลาก็ผิดหวังจากความรัก เพราะพังคีไม่เคยรักนาคินีศรีตลาเลยสักนิด ต่อให้พังคีกลับมาเป็นพญานาคพังคีอีกครั้ง ก็ไม่สมหวังอยู่ดี ส่วนไอรดากับกรวิทย์ก็ได้แต่งงานกัน และได้อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าไปตลอดชั่วอายุขัย ต่อมาเมื่อถึงปีพุทธศักราช 2568 พังคีก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ไอรดาและกรวิทย์เองก็เช่นกัน แต่มาในภพนี้พญาพังคีสามารถเอาชนะใจไอรดาได้สำเร็จ และได้ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ